ยังไงก็ต้องเปลี่ยนอยู่แล้ว
พูดไปพูดไป
ตู้ตัวเท่าไหร่นอ
ฮะ
พูดไหม
ตู้รั่วเท่าไหร่นอ
ไม่กี่พันพันครับ
พูดไหมพูดไหมพูดไปเมื่อกี้
ตู้นี้ไม่แพงหรอก
ตัวไหน เอ๊ะอันนี้ว่าตู้เอ ตู้เอนี่นะ
ไม่แพงหรอกตู้รุ่นนี้ ตอนนี้เปลี่ยน
รั่วไม่แพงอีก
หลายตัวแล้ว อันนี้เปลี่ยนหลายตัวแล้ว
ประสบการณ์เยอะแต่รุ่นนี้ประสบการณ์เยอะ อะไรเสียนี่
คือจะมาปะอย่าไปคุ้มหมดเคยปะแล้ว
โอ
ปะไม่อ้ยู่
โอ้
ลองปะดูแล้ว
ปรึกษากันว่าจะปะตู้เอครับ ช่าง มันอันนี้ไม่ใช่30 ปีแต่แล้วพี่
คือเอาตู้ มันมีตู้อะไรตู้ลามิเนต
เอาเลยติดอ่ะ
จะเย็นดี แต่ถ้าไม่ใช่ตู้ลามิเนตจะใช้ตู้ทองแดงก็ได้ ไม่ค่อยรั่วเท่าไหร่ แต่ไม่ฉ่ำเท่าตู้ลามิเนต แต่ทน
แต่ตัวเดิมมันอะไร
อันนี้อะไรท่ออะไรมานี่
อลูมิเนียมนะลามิเนต
ท่ออะไรเนี่ย
แต่มันมีลามิเนตแบบดีกว่านั้นอีกคือ ดูดความเย็นได้ดีกว่า
ยี่ห้ออะไรนะ ลามิเนต
ไม้ตู้ลามิเนต
โอ้มีตู้มี
เป็นอลูมิเนียมปั๊ม
โอ้โหภาษีไม่ขาดเว้ย สีปี68โอ้ขาดของเรานี่หว่า มีเงินต่อภาษี ของเราไม่มี
ปะยางก่อนเดี๋ยวจะไปนี่อีก
เอาไป
เอาปะไหมปะ เจ้าเก่าทาไหมหรืออย่าพัตเตอร์ปิด
เอามาฝรั่งพูดเอาก็ได้
ยางรั่วครับ เอาข้าว ก็ ข้าวยังไม่หมดครับ ลองอยู่ อย่าบอกว่ารั่วล้อเดิมอีกนะ ล้อไหนล้อหน้านี่นะ โอ้ยยาวเลย อีก พอแล้ว ไอ้ล้อนี้ปะไปแล้วครั้งหนึ่งวันนั้นน่ะ
ตั้งปากไปดีไหม
ไม่เขาปะเองตรงนี้ไม่ได้ทำให้หนูเขาทำเอง ล้อไหนล้อนี้บอก วันนั้นปะไปแล้วครั้งหนึ่งไม่ใช่ฮะ
วันนั้นขันชะเนาะ
เอา โอ้ยปะยางปะแล้วปะอีกกับรถเขา มีเครื่องมือส่วนตัวเลียนแบบคนนี้ครับ ไม่ยอมเสียเงินมาถึงทำเองทำไมไม่ทำที่บ้านอ่ะมาทำที่นี่ทำไม
ฝีมือช้า
ฮะ โอ้ยกลัวได้แข้งได้คาแรงดูดิ
ถามเลยเนาะถามให้ก็เสย
เครื่องมือก็มีพร้อมครับแต่ไม่ทำที่บ้าน
ที่มีหลังคา ทำที่บ้านก็ได้เครื่องมือก็มีครบแต่ไม่ทำ
เค รื่องมือก็มีครบแต่ไม่ทำมาทำที่นี่
เนี่ยถามให้เขาสวนเลย มันเดา
เครื่องมือก็มีครบแต่ไม่ทำ
รู้อยู่ว่าเขารอสวน
กลับบ้านได้แล้วเมียคอยซื้อข้าวอยู่โอ้คอยน้ำเต้าหู้อีก
ยังไม่6 โมงยังไม่กิน
เอาแป๊บเอาแป๊บอย่าเอาเท้า
อันนั้นผมว่าทันครับไม่ได้
โอ้ย ระดับช่างยนต์ครับ การถอดล้อแบบช่างยนต์ครับอุ๊ย โอ้ยตายเศร้าเลยชีวิต เอาแป๊บเลยแป๊บข้างหลังอะนะอีไอเขา นู่นน่ะแป๊บอ่ะแน่นี่ในเสื้อสูบอ่ะ
แล้วมันไม่ทันขา
ทำไม่เข้าเรื่องเข้าราวอยู่แล้ว โอ้ย
มันไม่ทันกับขาดิ
ดูในเครื่องมือเขา รั่วตัวใหม่มั่งตัวเดิมเหรอ
ไม่รู้
ตัวใหม่ เอาแม่แรงมาขึ้นมานู่นพี่ ผมบอกแล้วผมเลิกเป็นช่างอ่ะเดี๋ยวเป็นยูทูบเบอร์ <laughs> ได้เงินจากยูทูบเลยจ่ายค่างวดรถวันนี้ <laughs> เกือบอดตาย วันนี้เลย
โอ้ รออะไร
ยางรั่วครับ ปะยางครับ เอาไหนปีกนกบ่หรือคัดซีแล้วแต่เลือกเอา ปีกนกก็ได้ครับ คานก็ได้คัดซีก็ได้ครับ ขึ้นไป985ช่างเอ โอ้เปลี่ยนหลอดไฟต้องโอนอีกเปลี่ยนหลอดไฟครับ อีก เอาสำขามารองหน่อยนู่นสำขาแดงอ่ะ นู่นกันพลาดนู่นน่ะหลังกระบะรถอ่ะ ปะยางครับงานง่ายๆเดี๋ยวไม่ง่ายหรอกดึงเบรกมือแล้วเหรอ
ไม่รู้
นี่รถไหลรถไหล รองเฉยไม่ต้องขึ้นอ่ะรองเฉยไม่รองเฉยสำคัญอ่ะ อ้วน เอาสำคัญลงเลยต่ำสุดวะ
แล้ว
พอแค่นั้นเข้าแล้ว
พ้นสามขาแล้วบอก
พ้นแล้วไม่ต้องขึ้นมันเลยเอาลงอีกสำขาน่ะเอาสำขาลงอีก ดันจากหน้าไว้นะไม่แล้ว น่าจะถึงนะ
ทำไมเรียกมาสามขา มีทั้งสี่ขา
โนติกรมันเป็นสามไม่ได้แซมขึ้นไหมขึ้นอีก อามจบเลยเดี๋ยวพลาด อีก พอละ ตั้งสี่ขาครับ สี่ขาผมเปลี่ยนคำพูดแล้ว
มันไม่ใช่สามขาแล้วไปเรียกมันยังไง
เอาบล็อกมายิงอ่ะ บล็อกไฟฟ้าน่ะ
สามขา
อยู่ไหน
นู่นอยู่บนนู่นเหรอ อยู่ตรงนั้นไปเช้าอันหนึ่ง นี่
<laughs>
เออเนาะ แฮก
อ้าวเขาถอยตัวใหม่แล้ว
ฮะ
ไม่ถอยตัวใหม่บอก
มีตัวเก่าก็มี2ตัวนะตัวเก่าไปชาร์จแบตหรือเปล่าเช้าเลย โอ้ไปชาร์จแบตว่ะ
ลองใช้โอซูจักดูไหม
เออไม่ใช้
ผมได้มาอยู่ไหน
ออกหรอก มันไม่ออกมันแรงมันเบา น่าจะกระแทกให้หมดก่อนเกี้ย
เนี่ยหมดแล้ว
เอาไปจุ่มน้ำดู ไหนรั่วที่เดิมเปล่า ปะมาแล้ว2รู
วันนั้นอันล็อกตรงไหนไม่รู้
เดิม เอ๊ะขันมันอยู่วันนั้นทากาวเยอะอยู่
ต้องอัดลมหรือเปล่า
ใส่ดูใส่ดูนี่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 ไม่ถอยถอยนี่นี่นี่โอ้ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไหน จุ่มน้ำดูไปในเรื่องเรา ไหนลองปะวันนั้นนะ จุ่มไปเลยง่ายดี ต้องสนใจมัน
มันสับ
เอาไอ้นี่จุกออกด้วยนี่ เอาที่เติมลมออกด้วยไอ้รูเติมลมอ่ะ โอ้ยน้ำล้นเดี๋ยวเดี๋ยวดูดูเจอแล้วเนอะเดี๋ยวเดี๋ยวกดไว้นี่ กดไว้ ไหนฟองนี่วะ
นี่จะกินกี่เวง
ไหน รูเดิมวะ
ไม่
เออรูเดิมวะ อ๋ออยากแกะออกไว้งั้นแหละ
รูเดิม
รูเดิมวะ
รูเดิม
ฮะ
รูเดิมรูเดิม
นี่นะไอ้รูที่ปะจิ้มมา
นั่นแหละนั่นแหละ
โอ้งั้นถอดไปพอดูรูอื่นก่อนเดี๋ยวดูที่อื่นก่อน ดูที่อื่นอีกใจเย็นใจเย็นทีละข้าง หมุนไปช้าๆ
อืม
อีกไม่อยู่ปะซ้ำไหมจิ้มซ้ำไหมจิ้มอีกข้างหนึ่งอยู่ หมุนอีก นี่เนี่ยตัวเดียวตัวเดิมเลยนะ
ไปเลย
พอดึงมาเห็นแล้ว
ไปดูมันช่วยไม่เอา
ไหนมาดู เฮ้ยวันนั้นก็ถอดปะเนี่ยที่ถ่วงล้อด้วยอ่ะ
ไม
อัน่นี้
วันนั้นปะเสร็จแล้วก็ทวง
ฮะ ไม่ถอดออกไม่ใช่ถอดล้อถึงถ่วง
ถอดทวงถอดปะ
ไม่
ปะด้วยแล้วก็ทวงด้วยปะนี่แหละ
ถอดล้อออกวันนั้นน่ะ
ใช่ทวงด้วยไง
เอออันนี้ไม่ใช่อันนี้ต่างหาก
อันนี้จิ้ม
อันนี้จิ้มมันตอนจิ้มคนเดียววันนั้นมั้งวันก่อนอ่ะ
ใช่นั่นแหละแต่ว่าที่ด่วนๆน่ะ
ที่ดวนจะไปโรงเรียนอ่ะเออ ไหนมันรั่วตรงไหนดูดิ
นี่
จิ้มเพิ่มอีกตัวไหม โอเคพี่โชคดี
เดี๋ยวมัน จิ้มกับจิ้ม
ครับ
ดูไหม
ขับรถดีๆล่ะ ไหน
จิ้มดูไหม
ไม่รู้จิ้มดูก็ได้ไป เห็นมา โน่นเห็นไป เอาอีกรอบหนึ่ง ปะยางครับปะยาง นายแซวมาเนี่ย มาเนี่ย เอามานี่เลยกาวอยู่เนี่ย วางบนล้อพอ ไหนเจอยังเชื่อ เอาช็อกมาคิดเลยนะช็อกไอ้นั่นอะเหลืองๆอะ
ชอบสีเหลือง
ในกล่องนี่แหละ
นี่ไม่ใช่
มีไหม เอาไกลไปไหนกันนั่นมีหลัง ลูกใครเอาไปไหนเดี๋ยว ส่องไฟดิ ไหนรูไหน นี่บ่ โอ้โห
แต่ก่อนแต้มสีทุกวันนี้หาซื้อช็อค
เอาไอ้นั้นมาได้เอาน้ำมาหยดเลย หยดไป เอาไอ้นั้นมาแหลมๆมาจิ้มไป จิ้มตรงรูรั่วนั่นแหละนั่นอ๋อจิ้มทะลุไปหมุนไป ไปตัดสั้นเราทีหลังอย่าไปตัดมันนะจิ้มมันทะลุไปเลย ถอดเอามั้งถอดออกมั้งถอดตัวนี้ออกอ่ะถอดตัวเก่าออกดีกว่าฮะ ให้มันทะลุไปเลยให้มันทะลุไปเลยช่างมัน
นี่ปั่นไปหมดแล้วนี่
เดี๋ยวปะดึงเอา หมุนไปอีกให้มันทะลุไปเลย
ที่ว่ามันโดนหินน่ะ
ไม่อย่าตัดสั้นทีหลังให้มันยาวๆเงี้ยอ๋ออยู่แล้ว